สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้า มากินยำขนมจีนนะคะเพื่อนๆยำขนมจีนฉลองปีใหม่ <laughs> ปีใหม่อ้อก่อนอื่น สวัสดีปีใหม่นะคะ อะไรนะเขาเรียกว่าสุขสันต์วันปีใหม่ยายก็อวยพรไม่เป็นนะเพื่อนๆเออ เอฟ ซี ที่อวยพรยายมานะทั้งในเฟซทั้งในอะไรส่วนตัวหรือทั้งใน YouTube ถ้ายายตอบไม่ทันยายก็ขออวยพร ผ่านตรงนี้เลยนะใครที่อวยพรยายมาก็ขอให้พรอันนั้นกลับไปสู่ครอบครัวของ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยรวยรวยเฮงเฮงกิจใครทำกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ <laughs> ยายตาอวยพรไม่เป็นเราเพื่อนๆเขียนไม่เป็นยายเห็นอยู่คนอื่นเขาใน Facebook ในอะไรเขาก็ อย่างงู้นอย่างงี้เนาะอืมยายตาก็อย่างงี้เนาะ ถ้าใครดูคลิปยายมา เป็น เอฟ ซี ยายมานานก็จะรู้ก็จะเป็นแบบนี้แหละยาย ทำไม่ค่อยเป็นในเฟซก็เพิ่งจะหัดเล่นเนาะเล่นไม่ค่อยเก่ง ก็ ปลอดภัยจาก โควิด <laughs> ปีใหม่ยายก็ไม่มีอะไรไม่ได้ฉลองอะไรเหมือนคนอื่นเขาเนาะ อันนี้อันนี้มาพูดก่อนดีกว่าเนาะกินกินให้ดูทุกวันแล้วเนาะ ปกติปีใหม่ยายก็จะอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยยายก็จะ ไม่ได้ฉลองอะไรนะก็กินข้าวกับครอบครัวเนาะไม่ได้ไปไหนเพราะว่า ไม่รู้นะยายแบบว่า ก่อนที่จะอยู่กับแฟนสามีฝรั่งยายก็เป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดก็ไม่คือเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนแบบว่าไม่ไม่ ไม่กินไม่เที่ยวไม่อะไรนะไม่ค่อยรู้จักสังสรรค์อะไรกับเขานะอยู่เมืองไทยก็เหมือนกันเห็นไหมพวกจินตราพลาอะไรเงี้ยเขาจะเข้าดาวเขาเข้าดาวก็เพิ่งรู้จักแค่ไม่กี่ไม่กี่ปีมานี่เองนะว่าเข้าดาวมันคืออะไร <laughs> เข้าดาวเพิ่งรู้เขาก็นับถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งจะรู้เอง ก็อยู่เมืองไทยก็ <coughs> จินตราพลานะ <coughs> กลางคืนเขาก็รอเขาดาวส่วนมากยายก็อยู่บ้านกับแฟนนะเนาะเพราะว่า ยังไงอ่ะ จะจะ มาอยู่กับเพื่อนเข้าดาวกับเพื่อนมันก็ยังไงอยู่เนาะก็เลยอยู่บ้านต้องอยู่บ้านทุกปีก็อยู่อยู่ในเข้าดาวในบ้านนะ เหมือน อยู่นี่ปีนี้มาปีใหม่ปีใหม่อยู่นี่ก็ไม่มีอะไรพิเศษเมื่อคืน <laughs> จะเล่าให้เมื่อคืนเมื่อคืนเอ่ออยู่ถึงเอ่อเที่ยงคืนจมจม <laughs> อยู่จมจมเขมรออก <laughs> อยู่ถึงเที่ยงคืนอยู่ถึงอะไรนะเข้าดาวปีใหม่นะแฟนยายเขาเอาไวน์มา ตอนแรกเอามาขวดเดียวเอาไวน์มาเปิดขวดเดียวดื่มกันดื่มไวน์ไม่ไม่ได้มีอะไรนะก็ดูทีวีก็ดื่มไวน์ไปก็ พอดีมันใกล้จะ ปีใหม่เนาะใกล้จะปีใหม่ก็ ไวน์ในในขวดมันจะหมดแฟนยายก็ว่าเอาอีกไหม ยายว่าเออเอาเอาเพราะว่าเออวันเมื่อคืนแฟนยายก็ดื่มด้วยนะแต่ ดื่มไม่เยอะหรอกทีนี้ไวน์มันแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองเนาะเออเอาเอามันเป็นไวน์ของไอ้นั่นอะไรนะ เขาเรียกอะไร ทับทิมเออมันก็หวานหวานมันไม่อะไรไม่นั่นหรอกเหมือนน้ำผลไม้ดองยาแก้ไอยายนั่นแหละทีนี้พอมันจะตีหนึ่งแล้วมันจะเที่ยงคืนมันจะปีใหม่แล้วแฟนยายบอกเอาอีกขวดหนึ่งเออเอาว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวอันนี้คือเราดื่มปีเก่าเนาะเดี๋ยวปีใหม่เราดื่มอีกขวดหนึ่งว่าอย่างเงี้ยแฟนยายลงไปเอามาเอามาเปิดปุ๊บเทใส่แก้วไวน์ขวดแก้วไวน์นะคนละครึ่งคนละครึ่ง <laughs> ดูไปดูยังไม่อีกสองนาทีอีกสองนาทีจะปีใหม่ <laughs> พอไปดูไปมันมันเป็นมันเป็นเหล้าขาวสี่สิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ เราโอ๊ยทำไงเนี่ยโอ๊ยปีใหม่ปีนี้ตื่นเต้นกว่าทุกปีอีกนะไม่ได้ฉลองแต่ตื่นเต้น <laughs> เอ้ยไม่เอาฉันไม่ดื่มแฟนยายบอกว่าดื่มก่อนนิดนึงบอกไม่ดื่มโอ้ยฉันดื่มไม่เป็นหรอกมันมันแรงเกินก็เลยไปไปเอาไอ้น้ำยาแก้ไอยายนะอะไรนะ ที่ยายดองนะผลไม้มาดื่มกันเออฉลองปีใหม่เออว่าตื่นเต้นปีใหม่ไม่มีอะไรเนาะก็แค่นี้แหละ ก็พอสักพักหนึ่งก็เออ ญาติญาติโทรมาเรามีเอ่อไลน์เอ้ย WhatsApp เขาเรียกว่า ครอบครัวนะเออก็โทรคุยกันเนาะเห็น เห็นเห็นหน้ากันอะนะอืมในครอบครัว ยายไม่มีอะไรกับแฟนยายคนอื่นญาติคนอื่นเขาก็ฉลองกันอะไรเงี้ยยายไม่มีการฉลองอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมยายตาก็ยายตาเดิมๆนี่แหละเพื่อนๆ บางคนบางคนเขาบอกแม่ดังแล้วเปลี่ยนไปโอ้ยยายดังอะไรยายยังไม่รู้ตัวเลยว่าดังอะไรยายตาจริงๆยายก็เหมือนเดิมนี่แหละแต่บางคนเขาอาจจะ เวลาเขาคุยกับยายส่วนตัวอะไรเงี้ยยายจะไม่ค่อยได้ ตอบตอบอยู่แต่มันจะช้าหน่อยเนาะอืมถ้าอยากถ้าคุยส่วนตัวถ้าไม่มีอะไรนั่นก็ในคอมเมนต์มาใต้คลิปนะยายก็จะตอบให้ทุกคนเห็นไหมแต่ว่าส่วนตัว ถ้าไม่นั่นยายก็จะไม่ค่อยได้ตอบให้เท่าไหร่เนาะส่วนตัวเพราะว่ามันเยอะเกิน ไม่ <coughs> จะบอกว่าไม่เหมือนเดิมก็ชั่วก็ ไม่ได้ค่อยไม่ได้ ค่อยได้คุยส่วนตัวกับ เอฟ ซี แค่นั้นแหละเนาะแต่อย่างอื่นยายก็ว่ายายก็ว่ายายปกติอยู่นะ กินก่อนกินก่อน อืม ปีใหม่ปีอะไรปีใหม่ปีเก่าคริสต์มาสอะไรยายก็จะ คือ ไม่ได้แบบว่าอือหือไปกินข้าวร้านอาหารฉลองแบบหรูหรากินของดีๆอะไร ไม่หรอกเหมือนเดิม เราเคยกินเคยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเพราะว่า <coughs> อีกอย่างหนึ่งแฟนยายแก อยู่คนเดียวมานานเนาะแล้วก็แบบว่า บางคนอย่างข้างบ้านหรือว่าญาติญาติอะไรเงี้ยเขาครอบครัวใหญ่เนาะเขามีลูกมีหลาน อะไรเงี้ยมีลูกมีหลานเขาก็ต้องแบบเออพิเศษหน่อยอะไรเงี้ยส่วนแฟนยายกับยายเนี่ยแฟนยายแกอยู่คนเดียวแล้วยายก็ ไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบธรรมดา กินดีๆเราก็ว่าเรากินดีทุกวันอยู่แล้วเนาะเออขอแค่ให้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยแค่นั้นก็พอแหละเพื่อนๆอืม คำว่าเข้าดาวเนี่ยยายไม่รู้ว่าเคยเคยได้เข้าดาวกับเขามั่งหรือเปล่าเนาะ อย่างที่ยายเล่าให้ฟังนะยายไม่เคยได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นกับเขาอะนะอืม บางคนเขาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เนาะโหฉลองกันใหญ่ <laughs> ฉลองอย่างงู้นอย่างงี้ ลูกชายยายไม่ได้กลับนะ ลูกชายยายก็ไม่ได้กลับไม่ไม่ได้กลับบ้านนะทำงานอยู่กรุงเทพก็ไม่ได้กลับบ้านนะ อยู่กรุงเทพ ตอนแรกว่าจะกลับ ลูกชายยายนะไม่ใช่ตอนแรกหรอกปีใหม่ก็กลับเนาะแต่ว่า ผลสุดท้ายยายเพิ่งรู้เองว่าไม่ได้กลับ ถามว่าทำไมไม่กลับเขาบอกว่า กลัว <laughs> กลัว อะไรนะ ติดโควิดแล้วไปติดที่บ้านเออลูกชายยายนะถามว่าทำไมไม่กลับ จริงๆจะกลับพร้อมน้าเขาพอดีเขา มันวันหยุดไม่ตรงกันนะเนาะ ก็เลยไม่ได้กลับเพราะว่า ถ้าคนเอารถส่วนตัวไปมันก็โอเคอยู่แต่คนขึ้นรถทัวร์ไปเนาะก็อันตรายอยู่เหมือนกันขึ้นรถทัวร์นะคนมันเยอะ เขาก็เลยไม่กลับ อืมอร่อยเพื่อนๆกินด้วยคุยด้วยมันอร่อยอย่างนี้นี่เอง อันนี้อร่อยนะ กินกับส้มตำอร่อยคล้ายๆกระถิน อืม <laughs> ปีใหม่ <laughs> ปล่อยผม ยายยังไม่ได้ตอบ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวก่อนนะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ คลิปนี้ยายจะมาโหลด มาโหลดให้ทัน โหลดให้ทันวันนี้เพราะว่า มาอวยพรปีใหม่ เอฟ ซี เนาะ ไปแค่นี้แหละ เดี๋ยวยายกินต่อบ๊ายบาย ขอให้โชคดีปีใหม่นะคะ <laughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปลอดภัยจากโควิดเนาะหวังว่าปีหน้าจะได้กลับเนาะ